สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนมาค่ะวันนี้เช้านี้ตั้งชื่อ random ว่าเรื่องสำคัญใดที่คุณกำลังจะถูกปลดล็อกได้ในเร็ววันนี้เรื่องสำคัญแน่นอนทุกคนก็อยากปลดล็อกชีวิตใช่ไหมคะเรื่องสำคัญใดนะคะที่คุณกำลังจะถูกปลดล็อกได้ในเร็ววันนี้นั่นเองค่ะมาขออนุญาตค่ะนะคะเรื่องนะคะสำคัญใดนะคะณช่วงเวลานี้ที่จะทำให้คุณได้ถูกปลดล็อกนั่นเองนะคะขออนุญาตค่ะ ขอบคุณค่ะขอดีใจได้ไหมคะทุกคนนี่คือ ดี เอ็ม นะคะนี่คือ The Emperor นะคะคุณกำลังจะโดนปลดล็อกปลดล็อกในเรื่องการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณปรารถนา ความยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณกำลังก้าวเดินออกมานะคะก้าวเดินออกมาจากความขาดแคลนคุณ ขอก็ไม่นี่คือคุณกำลังจะเดินก้าวเดินออกมาจากความขาดแคลนคุณได้เดินออกมาจากความขาดแคลนแล้วล่ะค่ะเพราะนี่คือประตูที่คุณก้าวเดินออกมานับจากนี้คุณจะเห็นช่องทางการหาเงินนี่คือ Page of Pentacles นะคะช่องทางการหาเงินใหม่ๆของคุณนะคะความสำเร็จทางด้านการเงินของคุณนั่นเองนะคะคุณประกอบธุรกิจอะไรบางคนเป็นผู้ชายนะคะคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนี่คือ นี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะถูกปลดล็อกออกจากความขาดแคลนและความร่ำรวยจะเข้ามาสู่คุณนั่นเอง ขอตบมือได้ไหมทุกคนมีแต่เรื่องดีนะคะบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศการเงินของคุณอยู่ในต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะคะเพราะขึ้น The Emperor บางคนอาจจะได้เดินทางไกลนะคะได้ติดต่อค้าขายกับคนชาวต่างชาตินั่นเองนะคะนี่คือการเงินของคุณจะเกี่ยวข้องกับสกุลเงินต่างๆเป็นสกุลเงินเกี่ยวกับต่างประเทศนั่นเองค่ะต่อค่ะและนับจากนี้นะคะโอกาสใดจะเข้ามาหาคุณเพื่อให้คุณได้ปลดล็อกค่ะนะคะโอกาสใดจะเข้ามาหาคุณให้คุณได้ปลดล็อกค่ะนะคะณตอนนี้เวลานี้นะคะใครเห็นบ้างใครเห็นบ้างอ่ะใครเห็นบ้าง ใครเห็นบ้างทุกคนนี่คือนะคะนี่คือเก้าถ้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ภพตนุของคุณอีกไม่นาน คุณจะกลับมามีความสุขนะคะ คุณจะมีความเฟื่องฟู นี่คือข้าวถ้วยคือความสุขความเฟื่องฟูในชีวิต ถ้าคุณประกอบธุรกิจค้าขายนะคะ ธุรกิจของคุณจะไม่ซบเซาอีกต่อไปนะคะ ธุรกิจของคุณคุณจะมองเห็นโอกาสในทางด้านธุรกิจมากมาย ไม่ใช่แค่ในโลกออนไลน์ ไม่ใช่อยู่ในประเทศไทย แต่คุณจะมีธุรกิจนอก อ่า เขาเรียกว่าอะไร ธุรกิจต่างประเทศ มีแฟรนไชส์ในต่างประเทศ นั่นเองนะคะ นี่คือไพ่แห่งเจ้าสัว แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้ว คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการมีเบบีนั่นเองนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ความสุขนะคะ ความสุขคุณเหลือเหลือนะคะ เหลือเหลือแบบไหนคะ คุณจะมีบริวารลูกน้องที่พร้อมจะก้าวไปพร้อมกับคุณนั่นเองนะคะ และที่สำคัญคุณเป็นคนที่เลี้ยงลูกน้องเป็นภพตนุของคุณคือภพแห่งความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือภพตนุตัวตนของคุณเลขเก้านั่นเองนะคะ เก้าถ้วยคือเก้าแห่งความสุขนั่นเองค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณกำลังจะได้ก้าวออกเข้าไปสู่ประตูโลกใบใหม่ ประตูแห่งอนาคต ประตูแห่งด้านการเงิน คุณจะได้ทำ เอ็ม โอ ยู หรืออะไรการค้าขายกับคนชาวต่างชาติแน่นอนค่ะ เพราะมันขึ้นสามเหรียญ ยังไงคุณก็ได้ทำการค้าขายกับคนแดนไกล อาจจะเป็นข้ามจังหวัดก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะทำแบบ เกี่ยวกับเรื่องการเงินฮานอยลาวสิงคโปร์ อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเสียงแมวใช่ไหมคะ ขอโทษด้วยนะทุกคนนะคะ ไปไล่มันแล้วค่ะนะคะ ไปไล่น้องก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องแบบกัดกันอะไรเงี้ย นี่ค่ะยังไงคุณก็ได้นะคะ ทำธุรกิจค้าขายกับชาวต่างชาติล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ โปรเจกต์ของคุณจะสำเร็จ คุณจะโดนปลดล็อกนะคะ คุณจะได้โดนอนุมัตินะคะ ถ้าคุณทำโปรเจกต์อยู่นะคะ โปรเจกต์ของคุณ คุณไปเสนออะไรก็ตาม คุณจะถูกอนุมัติ แล้วการอนุมัติครั้งนี้ คุณจะได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ มันถึงเวลาของคุณแล้วนั่นเองนะคะ นี่คืออะไรคะนะคะ นี่คือ T Optical นั่นเองนะคะ ในเรื่องการงานของคุณและการเงินความสุขของคุณนั่นเองนะคะ ธุรกิจการงาน ถ้าคุณมีหุ้นส่วน โปรเจกต์ของคุณสำเร็จแล้วนะคะ เตรียมตัวรับเงินเข้ามาได้เลยค่ะ สิ่งที่คุณเจอหรือว่าสิ่งสิ่งที่คุณสะดุดอยู่ จะไม่สะดุดอีกต่อไปนั่นเองนะคะ แผนงานของคุณนะคะสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะ มีแต่จะลงมือทำผลกำไรของคุณนับจากนี้จะเข้ามาคุณจะถูกปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกในเรื่องอะไรคะ ปลดล็อกในเรื่องการงานและการเงินจะเข้ามาประตูแห่งด้านการเงินเปิดให้คุณแล้วนั่นเองค่ะ นี่คือประตูแห่งความสำเร็จทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ความเป็นอิสระ The Fool ทุกคน ทุกคนไปดูไพ่เมื่อคืนนี้นะคะ The Fool อันนี้เกิดขึ้นพร้อมกับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเมื่อคืนนี้เลย ก็คือตำแหน่งวาสนาความเป็นอิสระนะคะ คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น คุณจะได้ใช้ความคิดของคุณที่คุณบางคนอาจจะไม่เห็นคุณค่านะคะ ในความสามารถของคุณ คุณก็เดินออกมา แล้วคุณมาทำหน้าที่มาทำงานในส่วนที่คุณชอบบางคนออกมานะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วความสามารถของคุณหาตัวจับยากจริงๆค่ะ นี่คือความสำเร็จที่คุณกำลังจะได้รับ คุณกำลังจะถูกปลดล็อกนะคะ ในเรื่องการงานและการเงินนับแต่นี้ไปสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ เพราะว่าขึ้น The Fool คุณได้ปลดล็อกในเรื่องประตูทางด้านการเงิน คุณจะไม่มีความว่าขาดแคลน เพราะประตูการเงินได้เปิดให้คุณแล้ว นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะ นี่คือความสุขครั้งใหม่นะคะ ครอบครัวของคุณ <laughs> ครอบครัวของคุณนับจากนี้เตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีครอบครัวนะคะ มีทุกคนแหละค่ะทุกคนนะคะ มีทุกคนค่ะ ทุกคนมีครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณ คุณจะเป็นลูกที่สร้างความสุขให้กับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นลูกที่ทำงานแล้วนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะ แต่ถ้าใครเป็นคนโสดคุณไม่คิดอยากจะแต่งงานนะคะ คุณก็มีความสุขนะคะ ในเรื่องการทำงานของคุณนั่นเองนะคะ แต่คุณจะมีคนเข้ามาให้คุณมีความสุขนั่นเองอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ปล่อยตัวปล่อยปล่อยตัวปล่อยใจให้ฟรีดอมให้อิสระตัวเองนะคะ ให้ตัวเองได้รับแต่ความสุขเข้ามา เมื่อคุณเปิดรับความสุข ความสุขก็จะเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย คุณอย่าปิดกั้นเรื่องความสุขนะคะ ความสุขจะมาในรูปแบบไหน ก็ขอให้เข้ามา เพราะนั่นคือความสุข นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาครอบครัวของคุณ หรือว่าคนที่เป็นคนโสดนะคะ คุณยังไงคุณก็ได้เจอคู่รักค่ะ คุณได้เจอคู่รักนะคะ คุณกำลังเปิดใจรับนะคะ คนหนึ่งเข้ามาอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันขึ้น Two of Cups แล้วก็ Four of Wands บางคนได้เจอได้แต่งงานนะคะ ได้ตัดสินใจแต่งงาน บางคนได้แต่งงานนั้นแล้ว แต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว แล้วครอบครัวของคุณนับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือ Four of Cups นะคะ คู่ soulmate คู่ soulmate คู่ที่แท้จริงและนะคะ นี่คือ Three of Wands เรื่องการงานความสำเร็จนะคะ เรื่องครอบครัวนะคะ สี่ไม้เท้าคือเรื่องครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ การได้แต่งงาน การเจอคู่ที่ใช่ นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคู่หุ้นส่วนอยู่ดีๆ หุ้นส่วนมาเป็นคู่รัก และในด้านครอบครัวด้วยนั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้นับจากนี้เมื่อโดนปลดล็อกประตูทางด้านการเงินเปิดออกสำหรับคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือประตูทางด้านนะคะ ประตูชีวิตของคุณนะสิคะ โชคลาภเงินทองทุกสิ่งทุกอย่าง The Wheel of Fortune นะคะ นี่คือการ turning point นะคะ ประตูทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปิดรับคุณแล้ว ยิ่งถ้าวันนี้คุณได้ดูแล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ดาวเสาร์คือดาวนพเคราะห์ คือดาวแห่งการพังพินาศ สิ่งที่คุณเจออยู่อุปสรรคที่คุณเจออยู่ดาวเสาร์จะมาทำลายล้างนะคะพลิกร้ายให้กลายเป็นดี นั่นเองนะคะ ใครที่ดีอยู่แล้ว ถ้าตั้งสติได้มันยิ่งจะดี ดี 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 นั่นเองนะคะ นี่คือนะคะ The Wheel of Fortune เพราะอะไรคะ เพราะดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนแล้ว นั่นเองนะคะ ใครโชคดีได้ดูคลิปนี้ตอนเช้า รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ นี่คือพลังงานที่ดี พลังงานบวกๆ ที่ส่งมาถึงคุณ เพราะวาสนาของคุณ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว เขาเรียกว่าจังหวะชีวิต เพราะดาวตีเทพสามดวง นี่แหละค่ะนะคะ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ สิ่งที่คุณไม่เคยเจอ คุณก็ได้เจอ สิ่งที่ไม่ดีเห็นไหมคะ เรื่องหลายๆอย่างที่เราบอกว่า พญายักษ์เขย่าเมืองเป็นไงคะ สิ่งที่คุณไม่เคยเจอคุณก็ได้เจอไม่คิดไม่ฝันนะคะ พญายักษ์เขย่าเมืองราหูมาเขย่า เขย่าแผ่นดินยังไม่พอ เขย่าเรื่องศาสนาด้วย นั่นเองคุณเป็นไงล่ะคะ ปรากฏการณ์ครั้งนี้แรงไหมคะ นี่แหละค่ะ เราบอกว่าถ้าคุณเรียนรู้แล้วมีสติเข้าใจว่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัจจัยของมันนะคะ ดวงปีหกแปดอยู่ดีๆ ดาวสามดวงตีเทพสามดวงเคลื่อนพร้อมกันในเดือนเดียวกันอะรอบร้อยปี เพราะฉะนั้นให้คุณได้รู้แล้วก็ตั้งรับ สคุณจะเห็นอะไรที่คุณไม่เคยเห็น คุณจะได้เห็นหลายๆเรื่องที่เราบอกว่าอสุบินทบาทไม่เคยเจอในกลางเมืองก็ได้เจอเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะความสำคัญเมื่อคุณได้ดูคลิปนี้แล้วตั้งรับให้ดี สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณ เมืองไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปต่อค่ะ ทุกคนเตรียมตัวเดินออกมาจากความอ่อมความยม นะคะ นี่คือนะคะ Eight of Cups คุณนะคะ คุณจะได้เดินออกมาจากความอ่อมความยม อะไรที่มันไม่ใช่ของคุณ มันก็จะไม่ใช่ของคุณ คุณจะเจอนะคะ หนทางชีวิตของคุณที่แท้จริงก็คือปีหกแปดนี้ และเป็นหนทางชีวิตของคุณที่แท้จริงตลอดชีวิต แล้วคุณจะได้มีการพัฒนาตัวเอง โลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น นั่นเองนะคะ นี่คือแปดถ้วยนั่นเองนะคะ ถามว่าแปดถ้วยตรงนี้คุณมีความสุขไหม มีความสุขแต่มันยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง คุณจะเดินไปหาเก้าถ้วยและสิบถ้วยนั่นเองค่ะ นั่นคือความสุขที่แท้จริงของคุณ และคุณจะเดินก้าวไปสู่ราชาและราชินีถือถ้วยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ High Priestess ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ นี่คือนะคะ คุณมีความสวยงามในตัวเองอะไรคะ The High Priestess นะคะ The High Priestess คือความสำเร็จสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มานะคะ บางคนชอบดูดวงด้วยใช่ไหมคะ ชอบดูนะคะ การปลดล็อกครั้งนี้ สื่อในครั้งนี้เป็นสื่อจากแม่หมอก็ได้นะคะ ทุกคน เพราะขึ้น The High Priestess นั่นเอง ราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์คือศึกษาหาความรู้ให้ถ่องแท้นะคะ สิ่งไหนที่คุณชอบให้คุณลงมือทำนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นนะ แต่คุณเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นมาก แต่บางทีคุณก็ไม่เข้าใจตัวเอง ตัวตนของคุณ คุณไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่า เอ้ย คุณเป็นอะไรนะช่วงเวลานี้ แต่คุณก็สามารถฮีลใจตัวเองได้ นั่นเองนะคะ ทุกคนคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะเจอนับจากนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่อะไรคะ นี่อะไร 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 นี่คือคิงถือเหรียญนั่นสิคะที่รักทุกคนจ๋า นี่คือคิงถือเหรียญนั่นสิคะ ความสุขธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จครอบครัวของคุณจะมีเงินเหลือๆ เงินเหลือล้น นั่นเองนะคะ นี่คือประตูแห่งใหม่ คุณจะถูกปลดล็อกในเรื่องการเงิน การเงินที่เคยขัดสน การเงินถ้าคุณเป็นผู้ชายธุรกิจการงานของคุณที่เคยสะดุดหรือมีปัญหาเรื่องการเงิน เครดิตคุณไม่ผ่านหรืออะไรก็ตาม นับจากนี้การเงินของคุณจะประสบความสำเร็จธุรกิจการเงิน การงานของคุณ บริษัทของคุณที่คุณวางแผนไว้ โปรเจกต์ที่คุณทำมาค้าขายกับชาวต่างชาติหรืออะไรก็ตาม หรือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เพราะมันขึ้น The Emperor นับจากนี้การงานการการงานการเงินของคุณจะมั่นคงไม่มีความสั่นคลอนอีกต่อไปค่ะนะคะ นี่ค่ะ คิงถือไม้เท้านั่นเองนะคะ แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีคู่รักเราบอกเลยว่าคุณจะเจอผู้ชายที่รวย รวยเหลือๆ รวยเหลือล้น รวยฉ่ำๆนะคะ เป็นชาวแดนไกล เป็นคนชาวต่างชาติก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณอาจจะนะคะ ได้ผู้หญิงที่สวย สวย sex appeal เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว คุณเป็นผู้หญิงก่อนนะ คุณจะถูกเจ้านาย support นะคะ เจ้านายจะให้การสนับสนุน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร หรือสามีของคุณจะให้การสนับสนุน ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไร ก็ตามนั่นเองต่อค่ะ Five of Swords นะคะ การแก้ปัญหาคุณได้เรียนรู้แล้วค่ะ ปัญหาของคุณนี่คือ Five of Swords นั่นเองนะคะ ปัญหาที่ช่วงเวลาเวลาที่คุณเจอปัญหาไม่สามารถช่วย ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ มีแต่คนเดินออกไปจากคุณ จะมีคนอยู่ในครอบครัวคุณเท่านั้น ที่คอย support คุณ นี่คือ Five of Swords ค่ะ นะคะ การแล้วก็เรื่องอะไรคะ Five of Swords เป็นได้ทั้งเรื่องความรักและเรื่องการงาน นั่นเองคนที่จะอยู่เคียงข้างคุณคือครอบครัวของคุณ ครอบครัวนี้อาจจะเป็นครอบครัวพ่อแม่ของคุณ หรือว่าสามีคุณภรรยาคุณ ลูกของคุณ นั่นเองนะคะ คนที่จะมาแก้ไขปัญหาหรือว่าอยู่ข้างๆคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นับจากนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะเจอ The Wheel of Fortune ดวงชะตากำลังนำพาให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ นั่นเองและจะนำพาให้คุณได้พบกับสิ่งใดอีกค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ความสุขครั้งใหม่นะสิคะ นี่คือมันจะมาแบบเร็วแบบจรวดเลยค่ะนะคะ Page of Cup ความสุขครั้งใหม่ที่คุณกำลังโหยหา ความสุขครั้งใหม่ที่มันจะมาเร็วมาก หลังจากนี้นะคะทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี เราบอกเลยนะคะว่านับจากนี้ถ้าคุณเป็นคนดี คุณจะอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมินี้มีแต่คำว่ารวยรวยรวย คุณไม่คดโกงใคร มีแต่สิ่งดีเข้ามา แต่เมื่อไหร่คุณคดโกง ถึงเวลานะคะ ถึงเวลาพระราหูกับพระดาวเสาร์จะมาทวงคืน คนที่ทำอะไรไม่ดี พระราหูกับพระเสาร์จะมาเอาคืนณปีนี้ เราพูดเลย ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุข ยิ่งคุณทำดี คุณยิ่งจะมีแต่ความเจริญ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะมีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามานะ นี่คือสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ มันจะมาเร็วมาก สิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะมีเงินเก็บ ประตูทางด้านการเงินของคุณเปิดแล้วจะไม่มีเงินเก็บได้ไงคะ ธุรกิจการงานที่คุณลงทุนไป อยู่ดีๆ เงินของคุณก็ได้กลับคืนมานะคะ เงินที่คุณไม่คิดว่าเงินนี้มาจากไหนหรอ อยู่ดีๆ เงินก็ลอยมาหาคุณ ลอยมาด้วยเงินบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเงินเก็บของคุณ มันถึงฤดูแห่งการที่คุณจะมีเงินเก็บสักทีนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือเจ็ดเหรียญนั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหม่จะเข้ามาหาคุณณนับจากนี้หลังจากนี้ให้คุณทำแต่สิ่งดี เมื่อคุณทำแต่สิ่งดีและลงมือทำคิดดีทำดี สิ่งนั้นจะบังเกิดกับคนที่เป็นคนดีเท่านั้น มีศีลมีธรรม สิ่งไหนไม่ดี จะเกิดให้เห็นณปีนี้คุณจะได้ดูอะไรหลายๆอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าฉันเกิดมานะคะ สามสิบ กว่าปี ฉันเกิดมา สี่สิบ กว่าปี หรือกี่ปีก็ตาม คุณจะได้เห็นปีนี้แหละค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ความสำเร็จ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of Wands ธุรกิจการงานของคุณจะพุ่งไปข้างหน้านะคะ นี่คือความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ความสำเร็จมาถึงแล้วค่ะนะคะ การงานของคุณ การเงินของคุณหลั่งไหลเข้ามา ให้คุณมุ่งทำก้าวไปข้างหน้า นะคะ แต่บางคนนะคะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าใครยังเป็นลูกน้องอยู่นะคะ คุณการงานของคุณจะโดดเด่นในปีนี้ ไม่โดดเด่นได้ไงคะนะคะ อ่าจักรวาลส่งมาให้คุณแล้ว ดาวตีเทพส่งมาให้คุณแล้ว นี่คือดาวตีเทพทั้งสามดวง เมื่อดาวตีเทพเปลี่ยนผ่านชีวิตคุณยิ่งจะดีขึ้น ถ้าชีวิตใครเคยทำสีเทาไว้ ปรับเปลี่ยนซะนะคะ เร่งทำบุญซะ พลิกร้ายกลายเป็นดี แต่อย่าลืมนะคะ กรรมเป็นตัวกำหนดชะตาของคุณที่คุณเจออุปสรรคปัญหาทุกวันนี้ แต่นี่คือสิ่งดีๆ นั่นสิคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Six of Cups นั่นเองนะคะ ความสุขของคุณกำลังจะมา เราบอกแล้วว่าคุณจะมีความรัก ความรักจะเข้ามาหาคุณ คุณจะมีรักครั้งใหม่ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงที่โสดหรือเป็นแม่ม่าย คุณไม่อยากมีแฟน คุณก็จะได้มีแฟน แฟนคนนี้จะเป็นรักต่างวัย นั่นเองนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้คุณ ความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้ง บางคนจะได้กลับไปทำงานนะคะ ในธุรกิจที่เป็นงานของบริษัทของคุณ หรือว่าที่คุณเคยทำมาแล้วแต่มันไม่ใช่บริษัทเดิมนั่นเองนะคะ นี่คือบางคนนะคะ รักเก่าจะ return แต่รักเก่าไม่ return ก็คือรัก รักครั้งใหม่ บางคนนะคะ ลูกหนี้พร้อมที่จะเอาเงินมาเปย์คุณ บางคนธุรกิจของคุณมีเงินเข้าแล้ว คุณก็เอาเงินไปชำระ นะคะ ทางธนาคารนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคน Ten of Wands นับจากนี้นะคะ คุณจะไม่เป็นเดอะแบกเรื่องการงานอีกแล้วนะคะ คุณจะไม่เป็นเดอะแบกเรื่องการงาน Ten of Wands นะคะ การงานของคุณที่มันหนักหนาสาหัส คุณจะเรียนรู้นะคะ และเข้าใจ แล้วคุณจะแบ่งงานให้ถูก Extra Work Extra Money เมื่อคุณเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ คุณจะไม่แบกภาระ ช่วงนี้คุณแบกงานมาทำที่บ้านใช่ไหมคะ นับจากนี้โอกาสนะคะ ของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณจะไม่เป็นเดอะแบกเอาแบกงานมาไว้ที่บ้านนะคะ ทำตามหน้าที่ของคุณเท่านั้น อย่าทำนอก นอกหน้าที่ของตัวเองนะคะ เพราะนะคะ เงินเดือนคนอื่นเขาก็รับเท่าคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะถูกปลดล็อก ปลดล็อกเรื่องการงานค่ะ การงานของคุณที่หนักๆ คุณก็จะได้ไม่หนักอีกต่อไป คุณจะเป็นคนที่ฉลาดมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครเป็นผู้บริหาร คุณจะวางนะคะ โครงสร้างของด้านการงานของคุณบริษัทองค์กรของคุณ คุณกำลังวางโครงสร้างองค์กรของคุณนะคะ ให้เป็นรูปเป็นร่าง บางคนนะคะ เปลี่ยนระบบโครงสร้างใหม่เลยนะคะ เพื่อให้ธุรกิจนะคะ ตอบสนองกับโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้น ตอบสนองกับเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ไฟ นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ค่ะนะคะ ไฟ ไฟออฟวันนะคะ ให้คุณระวังเรื่องอารมณ์ของคุณนะคะ เมื่อมี เมื่อมีงานเข้ามางานหนักๆเข้ามา งานของคุณเมื่องานหนักเข้ามา คุณจะมีอารมณ์เข้ามาร่วมทันที ทำไมฉันต้องได้รับงานเยอะเท่านั้นเท่านี้ ทำไมคนนี้ไม่ได้รับงานเท่านั้นเท่านี้ มันจะเกิดการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเจ้านาย คุณต้อง extra work extra money เข้าใจลูกน้องทุกคน อย่าเชื่อคนที่มาเล่าให้คุณฟังก่อน คุณจะต้องมีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณต้องอธิบายให้เจ้านายให้ได้รู้ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่หน้าที่คุณนะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่าใช้อารมณ์ในการโต้แย้ง อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินในเรื่องการงาน นั่นเองและก็อย่าเอาเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมในเรื่องบางสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ได้ก่อเกิดผลประโยชน์ผลกำไรในชีวิตคุณ อย่าเอาอารมณ์ไปร่วม นั่นเองนะคะ นี่คือไพ่มาเตือนในเรื่องการงานนะคะ นะคะ ในเรื่องการงานนะ ต่อค่ะ Four นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ Four of Wands ให้คุณเย็นให้พอ รอให้เป็น ถ้าในเรื่องการงานที่มีปัญหานะคะ ปัญหาในเพื่อนร่วมงาน หรืออะไรก็ตามแต่ ให้คุณกลับมาคิดทบทวน ไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะ Four of Swords ให้คุณคิดทบทวนในเรื่องการงานที่คุณเจออยู่ณขณะนี้ ถ้าคุณเป็นเจ้าของคุณก็ปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ซะนะคะ มอบคนให้ถูกกับงาน แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องเขานะคะ คุณก็นะคะ อธิบายให้เขาฟังว่าตรงนี้มันไม่ใช่นะ อธิบายด้วยเหตุผล แล้วอย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม เพราะเมื่อเราเราเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม มันก็ไม่ได้เกิดกำไร ไม่ได้มีรายได้ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เย็นให้พอ รอให้เป็น แล้วสิ่งใหม่ๆ จะเข้ามาหาคุณต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ถ้าเป็นเรื่องครอบครัว นะคะ ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวคุณนับจากนี้ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขเข้ามานะคะ นับจากนี้เมื่อเรื่องถ้าคุณเป็นกังวลเรื่องครอบครัว คุณไม่มีเวลาให้ครอบครัว นับจากนี้ สามีของคุณหรือภรรยาของคุณหรือลูกของคุณบอกว่าแบ่งเวลาให้หนูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะบอกว่า อ่าอย่าอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าเอางานนะคะ อย่าเอางานมาทำที่บ้านจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวแบ่งเวลางานให้ถูก และที่สำคัญเมื่อคุณแบ่งเวลาถูกแล้วนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะนะคะ เมื่อคุณ balance ชีวิตประตูทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณยินให้พอรอให้เป็นนั่นเองนี่คือสิบนะคะสิบถ้วยนั่นเองความสุขความสำเร็จในชีวิตเมื่อคุณก้าวเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณอ่อมคุณยมสิบถ้วยนับจากนี้ประตูแห่งความสุขครอบครัวของคุณนะคะชีวิตรักของคุณถ้าคุณเป็นคนโสดคุณจะมีคู่ แล้วนะคะ คุณจะไม่อ่อมคุณจะไม่ยมอีกต่อไป แต่ถ้าคนมีคู่ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกรอบศตวรรษหนึ่ง นั่นเองการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีดาวตีเทพมาเปลี่ยนแปลงค่ะ นับจากนี้ครอบครัวของคุณนะคะ จะมีแต่ความสุขแล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งต่างๆจะมีการเปลี่ยนไปเย็นให้พอรอให้เป็นนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ การงานของคุณนี่คือ King of Wands นะคะ King of Wands ราชาถือไม้เท้านั่นเองนะคะ การงานคุณจะโดดเด่นมากนะคะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ ถ้าคุณวางแผนอะไรแล้ว คุณเป็นคนลงมือทำและคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล คุณมีมุมมองที่ไม่เหมือนใครนะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนบิลเกตนั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณคล้ายๆแบบนั้นละค่ะ ครอบครัวของคุณ คุณเป็นคุณพ่อที่ใจดีนะคะ แล้วนี่คือความสุขที่คุณจะได้มาครอบครัวของคุณนับจากนี้ ความสำเร็จนะคะ คุณเป็นไอดอลของลูกนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณประกอบธุรกิจส่วนตัวได้เลยนะคะ หรือว่าคุณจะได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ นับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณสามีของคุณนะคะ จะนำพาคุณเตรียมรับข่าวดีนะคะ บางคนจะได้เจอคู่รักคู่ใหม่คนใหม่ บางคนครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเองต่อค่ะ Knight of ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ Knight of นะคะ Knight of Pentacles นะคะ นี่คือ King of Wands นะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles การเงินของคุณธุรกิจการเงินของคุณนับจากนี้จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ในชีวิตคุณ <coughs> นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คืออัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ ความสุขของคุณการเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา ปิดประตูตายได้หรือยังคะนะคะ ในเรื่องความอ่อมความโยมของคุณ ความสุขครั้งใหม่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะนะคะ ในเรื่องการงานครอบครัวของคุณ ถ้าคุณเป็นกังวลเรื่องครอบครัวไม่ต้องเป็นกังวลอีกแล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากมีความรักนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ คุณไม่ต้องเป็นกังวล เพราะครอบครัวคุณจะกลับเข้ามาสู่ความสำเร็จนี่คือสี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็ Two of Cups แล้วก็สิบถ้วยนั่นเองนะคะ ความสุขความรักนะคะ การเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ และถ้าคุณจะนำเงินไปลงทุนอะไรนับจากนี้ คุณลงทุนได้เลยค่ะ คุณกำลังถ้าคนทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ อสังหาริมทรัพย์หรืออะไรคุณลงมือทำได้เลยค่ะ เพราะดวงของคุณเปิดแล้วนั่นเองนะคะนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าเกิดปัญหาการโต้แย้งให้คุณคิดว่ามันไม่ได้เกิดรายได้เป็นกำไรกับคุณ เพราะฉะนั้นอย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือราชินี นี่คือ ดี เอ็ม เพจ นะคะ นี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยประตูการเงินของคุณ เราบอกเลยว่าคุณจะมีเบบีถ้าคุณเป็นคุณแม่ทึ่งเพิ่งแต่งงานนะคะ ปีนี้คุณเตรียมรับความสุขโชคสองชั้น มีเบบีเข้ามาในครอบครัว แต่ถ้าคุณยังไม่ยังไม่ได้แต่งงาน คุณจะเจอผู้ชายที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณแต่งงานแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง สามีของคุณจะนำพาแต่ความสุขมาสู่คุณนั่นเองนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับ รวยเหลือๆรวยล้นรวยฉ่ำๆสิคะ นับจากนี้ชีวิตครอบครัวของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ราชาแอนราชินีนะคะ ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ประตูไหนเกิดเกิดขึ้นกับคุณคะ ประตูทางด้านการเงินของคุณกำลังจะเปิดขึ้นกับคุณ ครอบครัวของคุณจะนำพาแต่ความสุขนับจากนี้ นี่คือประตูนะคะ คุณจะถูกปลดล็อกในเรื่องการงาน การเงินทุกสิ่งทุกอย่าง ประตูแห่งความสำเร็จได้เปิดออกให้คุณเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ คุณได้เดินออกมาจากจุดความขาด ไม่มีคำว่าขาดแคลนแล้วค่ะ นับจากนี้มีแต่คำว่าประสบความสำเร็จ ครอบครัวของคุณก็จะมีความสุข คุณถูกปลดล็อกในเรื่องการงาน อุ๊ย ในเรื่องการเงินก่อนค่ะ ประตูการเงินเปิดออกก่อน แล้วก็ประตู ด้านครอบครัวนะคะ แล้วนี่คือไพ่จากแม่หมอที่มาสื่อให้กับคุณนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ